สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง INFOLORE อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ โดยในตอนนี้จะหยิบเอา Samira The Desert Rose มาเล่าให้ฟังกัน โดยเธอจะเป็นแชมเปี้ยนสาย AD Carry ที่หากใครเล่นเก่งๆแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเอาเธอแทบไม่ลงเลยทีเดียว จุดเด่นอีกอย่างของ Samira ก็คือเธอจะมาพร้อมกับดาบเล่มใหญ่และปืนคู่สุดเท่ เอาเป็นว่าอย่าเสียเวลาแล้วไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับผม ซามิร่าเกิดและเติบโตอยู่ในเมืองอามาคาร่าของชูริมา ท่ามกลางครอบครัวที่ประกอบอาชีพเป็นนักแสดงข้างถนนสร้างความตื่นตาให้กับคนดูมากมาย แม้ว่าซามิร่าจะสนุกและตื่นเต้นกับสิ่งที่ทำอยู่ แต่พ่อแม่ของเธอนั้นอยากที่จะให้เธอมีชีวิตที่มั่นคงมากกว่านี้ ในเย็นก่อนหน้าวันเกิดครบรอบ สิบสี่ ปีของซามิร่า ได้มีคนแปลกหน้ากลุ่มใหญ่พร้อมอาวุธบุกเข้ามาในเมืองของเธอ และสังหารชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ไปมากมายโดยอ้างชื่อของจอมเวทโบราณผู้หนึ่ง ในขณะเดียวกันซามิร่าได้แต่แอบมองการกระทำอันโหดร้ายจากใต้ขื่อบ้าน เธอกลับไม่มีน้ำตาหรือแม้กระทั่งเสียงกรีดร้อง แต่เธอนั้นเต็มไปด้วยความโมโห ซามิร่าไม่ได้โกรธแค้นฆาตกรเหล่านั้นแต่อย่างใด กลับกันเธอโมโหที่ตัวเองเอาแต่หลบๆซ่อนๆ ทั้งๆที่เธอไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดมาก่อน แม้ในตอนที่เธอทำการแสดงสุดแสนจะอันตรายก็ตามซามิร่าเกลียดตัวเองและได้ปฏิญาณว่าตัวเธอจะไม่มีวันให้ความกลัวเข้ามาครอบงำและยอมแพ้อีกต่อไป ครอบครัวของซามิร่าที่กำลังบาดเจ็บและชาวบ้านอีกบางส่วนก็ได้หนีไปยังเมืองท่าเบลซุนที่ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิน็อกซัส เหล่าผู้อพยพพึงพอใจที่จะใช้ชีวิตอย่างเงียบๆที่นี่ แต่ซามิร่ากลับมุ่งมั่นที่จะกอบกู้ความกล้าของเธอกลับคืนมา เธอเร่แสดงไปตามท้องถนนด้วยตัวคนเดียวเพราะพ่อแม่ของเธอนั้นบาดเจ็บเกินกว่าจะแสดงด้วยได้ ในทุกๆวันที่เธอทำการแสดงผาดโผน ฝีมือของเธอก็ยิ่งเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่มีใครดูก็ตาม รวมไปถึงรายได้ก็ยังน้อยมากอีกด้วย ในช่วงเวลานั้น จักรวรรดิน็อกซัสได้ทำการเปิดรับสมัครทหารเป็นจำนวนมาก ซามิร่าตื่นเต้นกับโอกาสในครั้งนี้ บวกกับเรื่องของเงินทองสวัสดิการที่เธอจะได้รับ เธอตัดสินใจสมัครในทันที ความปราดเปรียวของซามิร่าทำให้เหล่าเพื่อนทหารของเธอพากันทึ่ง อีกทั้งเธอยังใช้ดาบได้อย่างคล่องแคล่วแม่นยำ ความผาดโผนและฝีมือการต่อสู้ของเธออยู่ในระดับที่สุดยอด แต่ด้านวินัยของเธอนั้นจัดได้ว่าเข้าขั้นแย่ ในเวลาสองปีต่อมา ผู้บัญชาการของเธอไม่ว่าจะกี่คนก็ต่างปวดหัวไปกับความบุ่มบ่ามของเธอ ยกเว้นก็แต่ผู้บัญชาการอินดาริ ด้วยความที่เคยทำงานเกี่ยวกับการก่อวินาศกรรมผู้บัญชาการอินดาริเล็งเห็นถึงความสามารถและความกล้าบ้าบิ่นของซามิล่า จึงได้ชักชวนให้เข้าร่วมในหน่วยรบพิเศษของนาง ซึ่งหน้าที่ของหน่วยนี้ก็คือทำภารกิจเสี่ยงตายขั้นสุด ด้วยความกระหายที่จะได้ผจญพยันอันตรายต่างๆ ซามิล่าตอบตกลงอย่างไม่ลังเล ตลอดช่วงเวลาที่เธอทำภารกิจต่างๆ เธอก็ได้ค้นพบความถนัดของตนเองในระหว่างการยิงปะทะที่ดุเดือด แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เธอท้าทายตัวเองด้วยการเปลี่ยนความอันตรายให้กลายเป็นความเร้าใจ และการเผชิญหน้ากับความเสี่ยงไม่รู้จบ เป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง เมื่อมีเวลาว่าง ซามิร่ามักจะเล่าเรื่องราวเบื้องหลังรอยสักแต่ละรอย ที่กลายเป็นวีรกรรมที่ไม่อาจลืมได้ให้กับพ่อแม่ของเธอฟังอยู่เสมอ มีวันหนึ่งที่หน่วยรบของอินดาริได้รับคำสั่งจากนครหลวงให้ไปปราบพวกแบ่งแยกดินแดนที่แข็งข้อ ในระหว่างที่กำลังระบุตำแหน่งและวางแผนที่จะโจมตีหัวหน้ากบฏนั้น ก็เกิดระเบิดขึ้นที่ป้อม โดยมีซามิร่ากระโดดพุ่งตามออกมา เธอสูญเสียดวงตาข้างขวาไป แต่เธอกลับไม่หวาดหวั่น เธอรีบเข้ามาช่วยผู้บัญชาการอินดาริที่กำลังบาดเจ็บสาหัสและขยับขาไม่ได้ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้อินดาริโมโหตัวเองที่ล้มเหลวในการทำหน้าที่เป็นหัวหน้า และตัดสินใจยุบหน่วยไปในที่สุด เมื่อถูกปลดประจำการและหมดโอกาสที่จะทำในสิ่งที่เธอชอบ ซามิร่าจึงกลับบ้านไปที่เบลซุน แต่เธอก็ทนใช้ชีวิตแบบปกติไม่ได้อีกต่อไป เธอกลับมายังเมืองหลวงของน็อกซัสอีกครั้ง และตามหาอดีตผู้บัญชาการของเธอจนเจอ ซามิร่าเชื่อว่าอินดารินั้นเป็นคนเดียวที่เข้าใจหัวอกของเธอ เธออยากใช้ประโยชน์จากเครือข่ายความสัมพันธ์ที่อินดาริมีต่อคนในกองทัพและตระกูลขุนนางต่างๆ จึงเสนอให้อินดาริมาอยู่เบื้องหลังในการหางานทหารรับจ้างที่มีค่าตอบแทนสูงๆให้เธอทำ อินดาริตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจนัก ซามิร่ารับงานออกลุยเดี่ยวโดยไม่ต้องพึ่งกองหนุนแต่อย่างใด ซึ่งแต่ละงานที่รับมานั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ทหารทั้งกองพลเลยทีเดียว ซามิร่าทำแต่ละงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเธอก็มีความสุขมากเช่นกัน นานวันเข้าชื่อเสียงด้านความกล้าเสี่ยงตายของเธอนั้นก็มากขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มรับงานทุกอย่างแม้ว่าโอกาสสำเร็จจะน้อยมากก็ตาม จนเธอเป็นที่ยอมรับและยกย่องจากผู้มีอำนาจระดับสูงว่าไม่มีใครจะเหมาะสมกับภารกิจที่อันตรายไปมากกว่านี้แล้ว และในตอนนี้ซามิร่ารับงานอย่างต่อเนื่อง โดยแทบจะไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหาเรื่องราวสุดเร้าใจครั้งใหม่มาเติมเต็มให้กับชีวิตเธอ
และช่วงต่อไปก็คือ รู้ไว้ใช่ว่า
ซามิร่าให้เสียงพากย์โดยคุณเอมิลี่โอไบออน ซึ่งเป็นคนพากย์เสียงเดียวกับแชมเปี้ยนคามิลอีกด้วย ชื่อของซามิร่ามาจากภาษาสันสกฤตที่แปลว่าสายลม ซามิร่ามีอายุราวๆ สามสิบสอง ปี ผลไม้โปรดของซามิร่านั้นคือทับทิม ปืนของซามิร่าทั้งสองกระบอกนั้นมีชื่อว่า Brave and Thorn อินดาริรับภารกิจมาจากเรอบองที่กำลังสนใจในตัวของซามิร่าเป็นพิเศษ และภารกิจนั้นคือตามหาตัวเร็ว ท่ายั่วยุของซามิร่าที่ปาเหรียญแล้วสร้าง damage นั้น มีแรงบันดาลใจมาจากท่ายั่วยุที่สร้าง damage ของตัวละครลุยจิ จากซีรีส์เกมต่อสู้ตะลุมบอล Super Smash Bros. Codename ของซามิร่าตอนกำลังพัฒนาจะใช้ชื่อว่า Queen gameplay และดีไซน์ของเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมแอคชั่นหลาย ๆ อย่าง ตัวอย่างเช่น Devil May Cry Bayonetta และ Vanquish ระบบเกจ combo ของเธอได้มาจากระบบเดียวกันของเกมซีรีส์ Devil May Cry ทีมงานบอกว่าสร้างเธอเพื่อเอามันเฉย ๆ โดยไม่สน balance ใน patch แรก ๆ ที่เธอเข้ามานั้นเรียกได้ว่าโกงชิบ โกงสุด ๆ โกงที่ ก็จบไปแล้วนะครับกับ INFOLORE ของซามิร่าตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวของแชมเปี้ยนตัวไหนก็มารอชมกันได้เลย ระหว่างรอช่องของเรายังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายให้ดูกัน ก่อนจากกันรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ